สวัสดีครับ ผมก้องครับผมมาจากทีม Mango by Tt-esports ครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่ออฟฟิศ Tt-esports ครับผม อ่าวันนี้ผมจะมารีวิวหูฟังเจ้าตัว CRONOS AD ครับผม มีหลายคนถามเข้ามาเยอะมากเลยว่าอ่าเจ้าตัว CRONOS AD เนี่ย อ่ามีความแตกต่างหรือว่ามีอะไรอัปเกรดจากตัวเดิมครับผม วันนี้ผมจะมารีวิวให้ดูนะครับ จาก อ่า CRONOS AD ครับผมตัวเดิมจะเป็นแบบจะเป็น ไมโครโฟนแบบว่าอ่ะดึงขึ้นดึงลงครับผมเป็นแบบนี้ แต่ CRONOS AD จะเป็นแบบ เรียกว่าชักชักเข้าชักออกสามารถเก็บได้ครับผม แล้วก็อ่าตรงหัวครับผม จากตัวเดิมครับผม จะต้องปรับ จะต้องปรับในการสวมใส่ นี้ต้องปรับปรับเข้าปรับออก แต่ว่าอ่า CRONOS ตัว CRONOS AD เนี่ยจะเป็นแบบฟรีสไตล์ครับผมสามารถสวมใส่ได้เลย ไม่ต้องปรับอะไรมากมายครับผม วันนี้ผมก็จะมา test เสียงครับ ให้ฟัง test เสียงให้ดู ในเกม Point Blank ครับผมว่าย่านรับเสียงเนี่ยมันจะแยกซ้ายขวาได้ดีขนาดไหนย่านรับเสียงเนี่ยรองรับได้ไกลขนาดไหนแล้วก็ชัดขนาดไหนครับผม เดี๋ยวขอหาห้องแป๊บนึงนะครับ หาห้องยากเหลือเกิน โอเค เสียงหูฟังนะฮะเสียงค่อนข้างทุ้มออกไปทางทุ้มมากกว่าเสียงแหลมครับผม อือหือ แม่นกันจริงๆ เสียงหูฟังครับสามารถแยกเสียงได้ซ้ายขวาชัดเจนครับผม แล้วก็อ่าเสียง เท่าที่ฟังมาครับผมเสียงจะค่อนข้าง ไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่า เสียงจะชัดกว่า ชัดกว่า CRONOS ตัวเดิมนิดนึง เดี๋ยวขอลองอีกสักแป๊บหนึ่ง ขอเพิ่ม ขอเพิ่มเสียงหน่อย สวมใส่สบายครับผม เดี๋ยวสรุปเลยแล้วกัน อ่า สรุปก็ อ่า ไมโครโฟนก็สามารถ อ่า เรียกว่าไงอะ ดึงเข้าดึงออกได้ มันสะดวกสบายต่อการใช้งานนะครับ แล้วก็หูฟังก็สวมใส่สบาย ไม่ระคายเคือง ถึงราคาจะ อ่ะ แพงกว่าตัวเดิม กว่า สองร้อย บาท แต่ผมก็ว่า มันก็ดีกว่า มันก็ดีกว่านะ สำหรับน้องๆที่สนใจเจ้าตัว CRONOS AD ก็ อ่า สามารถหาซื้อได้ตาม <coughs> ร้าน gaming gear ทั่วไปครับผม เดี๋ยวขออีกตัวนึงแล้วกัน เดี๋ยว เดี๋ยวจะลาละ โอเค สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ